Tes lèvres en tremblent encore et l'homme que ton
สวัสดีค่ะ อากาศเช้าๆฝนปรอยๆแบบนี้คุณผู้ชมชอบกันไหมล่ะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ต้องไปทำงานนั้นนะคะ ก็คงจะบอกว่าไม่ชอบค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ที่บ้านนั้นนะคะ อากาศแบบนี้นะคะ เวลาฝนตกก็จะทำให้เกิดความเย็นสดชื่น เหมาะมากค่ะสำหรับการนั่งเล่นดูทีวีอ่านหนังสือหรือว่าทำอะไรเพลินๆไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความลำเอียงนะคะ ในช่วง D.I.Y วันนี้กู๊ดก็เลยจะมาชวนคุณแม่บ้านทำตุ๊กตาหน้าตาน่ารักค่ะ เหมือนกับในการ์ตูนญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ ที่เขาบอกกันไว้นะคะ ว่าสามารถไล่ฝนได้เพื่อเอาใจคุณพ่อบ้านกันค่ะ
Ses lèvres en tremblent encore, sous mon poids, son cœur vibre plus fort.
อย่าเพิ่งคิดนะคะว่าวันนี้ D.I.Y ของเราจะไร้สาระ เพราะว่าเจ้าตุ๊กตาไล่ฝน หรือที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่าเทรุเทรุโบซุนั้นนะคะ เขามีความเชื่อค่ะว่าจะสามารถช่วยไล่ฝนได้ นอกจากจะมีในเรื่องของความสวยงามน่ารักหน้าตาจิ้มลิ้มแล้วนะคะ กู๊ดก็จะทำให้ตุ๊กตาไล่ฝนนี้สามารถช่วยไล่ความอับชื้น และก็สร้างกลิ่นหอมให้กับบ้านของเราได้อีกด้วยค่ะ
Have you got a match? 'Cause I'm looking to be lit.
งั้นก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาตัดผ้ากันก่อนค่ะ ผ้าที่เราจะใช้ทำเจ้าตุ๊กตาไล่ฝนนี้นะคะ หรือว่าเทรุเทรุโบสุนี่ ก็จะมีผ้าตาข่ายนะคะ แล้วก็ผ้าฝ้ายค่ะ ซึ่งเป็นผ้าที่ทิ้งตัวค่ะ
So why?
เราก็จะนำผ้าทั้งสองชิ้นนี้ไปเก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วก็นำใยสังเคราะห์นะคะ ดึงออกมาค่ะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งใยสังเคราะห์ตัวนี้แหละค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยดูดซึมน้ำมันหอมระเหย หรือว่าสเปรย์กลิ่นหอมต่างๆ ที่เราจะเอามาฉีดค่ะ เอาเจ้าใยสังเคราะห์ที่เราทำจะเป็นลูกกลมๆแล้วนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ก็จะเป็นรูปร่างของตุ๊กตาไล่ฝนที่เราเคยเห็นกันในหนังการ์ตูนแล้วนะคะ ทีนี้ก็เลือกเอาริบบิ้นนะคะ ที่มีสีสันที่เราต้องการค่ะ
Sleeping all alone on the edge of the
ทีนี้นะคะ เราก็จะมาทำหน้าตาของเจ้าเทรุเทรุโบสุกัน ค่ะ
I am right here. Are you
ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นสายนะคะสำหรับห้อยตุ๊กตาอันนี้ไว้ค่ะ
Be so hard to come to my side?
สำหรับวิธีการใส่น้ำมันหอมระเหยนะคะ คุณผู้ชมก็แค่เอาน้ำมันหอมระเหยที่เราชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นสเปรย์กลิ่นหอมก็ได้ค่ะ ค่อยๆหยดลงไปนะคะ ตรงหัวของน้องตุ๊กตาเนี่ยแหละค่ะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะมีไอเดียที่น่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ ไปประดับบ้านกันบ้างนะคะสำหรับใครที่อาจจะอยากดูรายการของเราในช่วง D.I.Y ตอนอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะที่แฟนเพจของเราด้านหน้านี้นะคะ วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah, I'm too gone. Oh, has it been too long? Am I just an old shoe when the